สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม SCUM อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็จะมีอัปเดตตัวละครเข้ามาใหม่นะครับ ตัวละครผู้หญิง เรามาดูกันเลยครับว่ามีอะไรเข้ามาบ้าง อันนี้ก็จะเป็น ตัวละครผู้หญิงอันนี้ อันนี้คืออะไร โครงหน้าเหรอ อ๋อโครงหน้าที่สามที่สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีแปด ห้องไหนดี เอาที่สองแล้วกันอ่ะลองดูครับลองดู อันนี้ก็จะเป็นขนาดเนาะ เอาเท่าไหร่ดี เอาสามแล้วกัน แล้วก็ next ว้าว มีสีผิว ให้ปรับด้วยนะครับ ชอบแบบไหนชอบขาวชอบ แบบไหนก็ปรับได้ตามต้องการเลยครับ ผมจะออนแรกดู อันนี้คืออะไรอ๋อผิวหน้า ไม่ปรับ อันนี้ก็จะเป็นอายุนะครับ อ่า อันนี้อายุห้าสิบ จะเพิ่มรอยย่นหน่อยครับอ่ะ จะเอาอายุยี่สิบพอ อืม เอายี่สิบกันแล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นทรงผมนะครับทรงผมจะมีหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้า แปดกับเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสามกับสิบสี่นี่มันคล้ายๆกัน สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด อืม ทรงไหนดีอ่ะ เอาทรงที่สิบห้าแล้วสีผมนะ สีผมมาสี โอ้ ต้องเป็นสีขาวเนี่ย ไอ้สีบรอนซ์ อันนี้ตานะครับตาจะเป็นสี ตาสีฟ้า ให้ปรับห้าขนาดหกขนาด อ่ะเอาสุดเลย ลงมาอีกก็จะเป็น เอ่อ อะไรนะตาครับตา เขาเรียกอะไรไอ เรนเดอร์ พูดผิดก็ขออภัยด้วย นี่เพิ่มความเข้ม เอาจางๆพอ สี่สิบ อันนี้ก็จะเป็นปากนะครับ ปากก็สี มันมีปรับสีไหม ไม่มี เฮ้ย เอาอะ ลองสีแดงแล้วกัน อ่ะ อันนี้จะเป็นความเงาครับ ความเงา ริมฝีปากนะครับ เอาเต็มร้อยไปเลย นี่ความแดง เอา ลองเอาร้อยหมด อืม ไม่เข้ากับตา สีตาสีไหนดี สีแดงเหมือนกันไหม ว้าว เออ โอเค โอเค ถ้าย้อน เอ้ย ถ้าเรากดย้อนกลับ อ๋อ ตรงนี้ก็โอเคนะครับ แล้วแต่คนชอบครับ ชอบแบบไหนก็ ปรับแต่งเอาครับผม นี้ผมก็ไม่ได้ปรับอะไรมากนะครับ ปรับคร่าวๆ นี่ก็ ปรับอะไรไปดี อ่ะ ปรับอันนี้ออกไปเท่ากันนะครับ โอ้ รูปโปรไฟล์นี่ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ก็จะบอกความสูงน้ำหนักอายุครับ ไปดูกันในเกมดีกว่า อ้าว เราเกิดที่ไหน โอ้ย โดนมัดครับ โดนมัดหลัง มือไขว้หลัง เอาผมทอง ชุดนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะครับเนี่ย เปลี่ยนใหม่หมดเลย โอ้ ไปทำที่สะพานดีกว่า เราจะไปลงสะพาน กลางร่ม โอ้ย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 กลางช้าไปเปล่าเนี่ย เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Outpost แล้วนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ Outpost บี สี่ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นท่าวิ่งใหม่นะครับ ก็จะเป็นวิ่งเร็ว วิ่งเร็วก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค นี่ก็เดินถอยหลัง โอเค ก็ถ้าเดินก็ สวยขึ้นกว่าเก่านะครับ เราไปแต่งตัวกันดูดีกว่า ว่าจะแต่งตัวกันแบบไหน เอา แบบ แต่ง
Welcome, welcome. Feel free to browse around.
ชุด ชุดใส่เล่นอยู่บ้านแล้วกัน แรกๆก็จะลอง นี่เดี๋ยวถอดให้ดูก่อนครับว่าข้างในจะเป็นแบบไหน นะครับ นี่คือชุดชั้นในนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ก่อน หนาวครับหนาว ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราใส่ชุดไหนดีอะ จะเป็นชุด เอ่อ เอาเป็นกางเกงขาสั้นก่อนนะ ชุดใส่สบายๆแล้วกัน สีขาวนะ ลองชุดสีขาวก่อน ว่าจะเข้ากันไหม แล้วก็ อืม เดี๋ยวก็จะมีสีขาว นี่ครับ ถุงเท้านี่ก็ ถอด ซื้อรองเท้าใส่ เท้าก็จะเป็นรองเท้าแบบไหนอ่ะ อืม เท้าแบบนี้ไปก่อนนะกัน ลองดูครับ ใครชอบแบบไหนก็ ซื้อเอานะครับ โอ้ยต้องถือเงินด้วย ต้อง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 หยิบเงินใส่มือก่อน โอเค แล้วก็ใส่ครับ เรียบร้อยครับ ชุดสบายสบายครับผม เดี๋ยวเราก็จะ มาดูกันว่าจะ สวยไหม นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ส่วนหน้าตาก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ปรับแต่งเอาครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูชุดต่อไป ชุดไหนดีอะชุดทหารดีกว่าเนาะ
Welcome, welcome. Feel free to browse around.
เดี๋ยวเงินใส่นี่ ไปจะไป
See you around.
ใส่ชุดทหารกันดีกว่า วิ่งเหยาะๆแล้วแต่คนชอบนะครับชอบแบบไหนก็ ปรับเอาแต่งเอาครับ
What's up?
ใครที่ชอบเล่นตัวละครผู้หญิงก็
I guarantee you, I'm well armed.
ถูกใจเลยนะครับ ถ้าเป็นชุดล่ะ อืม ลองชุดนี้จะเข้าไหม ใส่ดูปุ๊บ
Guns
กางเกง
loaded. Security reasons. Obviously.
กางเกงขายาว โอเค ก็รองเท้า เท้าสีชมพูเลยแล้วกัน อืม ถุงมือ ถุงมือเอาแบบไหนดีอ่ะ ลองเอาแบบนี้ไปก่อนแล้วกัน โอเค เกาะ
Guns come unloaded. Security reasons.
ตอนนี้มี
Obviously.
อืม เกาะกันแทงอ่ะ โอเค ก็สวยอยู่นะครับ ถ้าสะพายกระเป๋าใหญ่ล่ะ กระเป๋า กระเป๋า
Guns come unloaded. Security reasons. Obviously.
ใช่ อันนี้มันขึ้นหน้าเกาะ โอเค กระเป๋าบั๊กอีกแล้วนะครับ กระเป๋าบั๊กอยู่ตอนนี้ ต้องวาง ก็ใส่ใหม่ครับ โอเค มาดูกัน โอ้ เข้าท่านะ ได้อยู่ได้อยู่ครับ ได้อยู่ ก็จะประมาณนี้ครับ ถ้าแบบไหนก็แต่งเอาครับผม ว่าตัวผู้หญิงก็โอเคอยู่ครับ ถูกใจสายที่ชอบเล่นผู้หญิง <laughs> ที่ชอบเล่นเอ่อสไตล์ตัวละครผู้หญิงครับผม โอเคครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ